ฝากหัวใจ ให้กันเอาไว้ก่อน เฮ้ย
จะทำอะไร
เปิดประตูไง
ไม่ใช่โรงแรมนะจะได้มีคีย์การ์ดอะ
ไม่ใช่คีย์การ์ดที่บ้า สารกร
คือเรื่องที่เนี่ยนะถ้ามันเป็นชื่อฉันเนี่ย พวกมันไม่มีทางมายุ่งด้วยแน่นอน
ก็สัญญาว่าคุณจะอยู่ช่วยงาน
ไม่เห็นต้องเซ็นเลย
ต้องเซ็น ไม่งั้นคุณก็ทิ้งผมไปสิ
ผมจำแกได้ไอ้โรคจิตที่ตามพวกฉันมาใช่ไหม
อยากให้ฉันขายบ้านฉันทิ้งอ่ะ เพราะคุณจะรอซื้อที่ฉันไปทำรีสอร์ทตัวเองเหรอ
ก็เพราะว่าฉันยังมีเธอ ทำตัวไม่เป็นต้องทำยังไง มันไม่ค่อยมั่นใจ พอได้ใกล้เธอ มีความลับเบอร์ใหญ่ จะบอกกับเธอ ว่าเพลอรักเธอหมดใจ